ไป อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป นี่เรามาทำอะไรกันคะเนี่ย
มาไทยแลนด์เอาดอสาขาใหม่แล้วเนี่ยลาดพร้าว
<laughs>
ไปดูข้างในครับมีอะไร สวัสดีครับมาสวัสดีในร้านไทยแลนด์เอาดอเลย <laughs> ทำอะไรนะ
มาดูกระเป๋าดูรองเท้าดูหมวกอยากเห็นของใหม่ๆบ้างไง ใช่ไหม <laughs> อยากเห็นของใหม่ๆบ้าง
ของเขาเยอะนะที่ใหม่เขาเนี่ยเยอะตูมเลยครับ ตูมเลยมีให้ลองมีให้ใส่ เนี่ย ตัวไหนไม่มีบ้างอ่ะ
<laughs>
<laughs> มีตัว มีหมดอะยันช่องนี้มาเลย เนี่ยตัวไหนไม่มีบ้างอ่ะ
ค่ะ
นี่ตัวนี้ไม่มีตัวนี้ไม่มี ตัวนี้ไม่มีตัวนี้ไม่มีไม่มี นอกนั้นก็สบายดีหลงระวางเนี่ยเดินป่าเล็กๆนะ ไปได้เลยอันเนี้ยไปได้ฮะมือใหม่หน้าสนเหมือนกันนะแต่ไฟจะแรงหน่อยหุงข้าวก็ต้องฝีมืออะ
ไหนดูสิ
หุงข้าวก็ต้องฝีมือหน่อยฮะ ของอย่างเยอะเลย <laughs> เต็มเลยครับ เต็ม แล้วก็มีให้เลือกหลายอย่างนะฮะ
แค่ของเขามีเยอะอยู่ค่ะที่ก็โดยเฉพาะไอ้ตอนทำป๊อปคอร์นเนี่ย ที่ทำป๊อปคอร์น
แต่เห็นเราแต่งตัวสภาพนี้พนักงานไม่ค่อยไอ้นั่นเลยนะ
โอ้ทำไมพนักงานไม่ต้อนรับเลย ติติติ
ตินะผมลูกค้าประจำนะไปติดตามช่องผมนะ ผมลูกค้าประจำเลย
นี่ก็ได้ไปชิ้นหนึ่งใช่ปะ
ชิ้นหนึ่งเอาไปเปรียบเทียบในช่องนะฮะ
โอเค
ของถูกกับของแพงโคแมน แต่ตังอยู่
เดี๋ยวจ่ายตังค์
ได้ไปหนึ่งอย่างครับ Thailand Outdoor แต่พนักงานพูดหมาไม่กัดเลยนะเห็นผมแต่งตัวสภาพนี้มั้งถ้าในช่องผมของร้านนี้เต็มมากเลยนะฮะไม่มีร้านอื่นด้วย วันนี้เที่ยวนี้ที่ไหนก็ได้ไปที่
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนกาญจนาภิเษก
Thailand Outdoor สาขา
ถนนทางคู่ขนานวงแหวนรอบนอกกรุงเทพมหานครฝั่งตะวันตก
ลาดพร้าวแล้วนะครับที่เขาเปิดใหม่อะนะ ของเขาเยอะนะครับแต่ ติงนิดนึงนะ ผมเป็นลูกค้าประจำเขามากเลยของ Thailand Outdoor เนี่ย ในช่องผมก็ส่วนมากก็จะมีแต่ของ Thailand Outdoor นะฮะที่ผมซื้อมารีวิวนะซื้อเองนะครับเขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ผมนะ แล้ววันนี้ผมก็ไป
อีก 600 เมตร ใช้สองช่องทางซ้ายเพื่อเบี่ยงซ้ายและอยู่บนถนนกาญจนาภิเษก
แล้วสรุปเป็นไงรู้ไหมครับ ผมติงเลยครับ
ถนนทางคู่ขนานวงแหวนรอบนอกกรุงเทพมหานครฝั่งตะวันตก
พนักงาน พูดไม่ดีมากเลยอ่ะ แล้วบอกผมซื้อของบ่อยไหมเขาเปลี่ยนร้านใหม่มั้งครับ ผมก็เปลี่ยนเบอร์โทรใหม่อะนะ เบอร์โทรเก่าไม่ขึ้นผมบอกผมซื้อบ่อยมากครับ พอบอกซื้อบ่อยมากปุ๊บ search เบอร์ผมไม่ขึ้นทำหน้าใส่ผมพูดไม่มีหางเสียงพูดอะไรอย่างเงี้ยแต่พี่งบพวกพี่ๆที่เขาเนี่ยดีนะครับ ให้ความรู้ด้วย ให้ความรู้หลายเรื่องให้ทุกอย่างเลย แต่พนักงานทำแบบนี้มันผมว่ามันไม่ใช่นะ
ใช้สองช่องทางซ้ายเพื่อเบี่ยงซ้ายและอยู่บนถนนกาญจนาภิเษกถนนทางคู่ขนานวงแหวนรอบนอกกรุงเทพมหานครฝั่งตะวันตก
ไม่ หรือว่าผมแต่งตัวแบบนี้ไม่รู้ ตั้งแต่ที่ผมบอกตั้งแต่อยู่ในร้านแล้วหรือว่าผมแต่งตัวแบบนี้ไม่รู้ หรือจะต้องให้ผมใส่อาโซโลมานาฬิกาซุนโต
ขับต่อไปบนถนนกาญจนาภิเษกอีก 800 เมตร
หรือจะให้ผมต้องใส่ฟิลเว่นมาทั้งชุดเหรอครับที่จะมาซื้อของให้พนักงานเห็นว่าจะต้อนรับผมเหรอ ไม่ต้องต้อนรับผมก็ได้ครับแต่ พูดดีๆหน่อยก็ได้ครับกับลูกค้าไม่ใช่พูดแบบ
อีก 600 เมตร เบี่ยงขวาเข้าสู่ทางลาดไปยังถนนหมายเลข
ก็แบบนี้ไม่รู้เข้าเมื่อไหร่
9
อย่างนี้นะ แบบนั้นนะ มันไม่ปลื้มนะฮะสาขานี้ผมพูดตรงๆมันไม่ปลื้มจริงๆก็ถ้ามีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ออกไป
เบี่ยงขวาเข้าสู่ทางลาดไปยังถนนหมายเลข 9 แล้วตัดเข้าไปยังถนนหมายเลข
นี่เดี๋ยวไปที่หนึ่งติดตามชมคลิปต่อไปนะครับว่าจะไปที่ไหน
9
ก็ฝากไว้แค่นี้ครับ ฝากไว้เพราะไม่ปลื้มอ่ะจริงๆ
ตัดเข้าไปยังถนนหมายเลข 9 แล้วขับตรงไปตลอดโดยวิ่งบนถนนหมายเลข
จะอยากจะได้ของเยอะๆกลับได้มาชิ้นเดียวอย่างเงี้ย
9
ผมรู้ว่าลูกค้าเยอะนะแต่เหนื่อยคุณเหนื่อยคุณก็ต้องเหนื่อยพนักงานแบบนี้มันไม่ใช่ไง
ขับตรงไปตลอดโดยวิ่งบนถนนหมายเลข
ไปละ สวัสดีครับ
9